มา ก็กราบสวัสดีแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับวันนี้อยู่ผมPASANKนะฮะก็อยู่ในหน้าเกมของ Rooster Rumble นะฮะ ของค่าย PG ท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ในหน้าของ boda8 นะฮะ มา จัดทุนน้อยวันนี้มีแค่ 2K นะครับไม่ได้มากนะครับท่านผู้ชม ก็ มาลองดูเกมนี้กันแล้วกันนะครับไก่ชนนะ จัดกันไปที่เบ็ด40ฮะลองเชิงดูก่อน30รอบ ไม่รู้ว่าวันนี้จะแจกจะจ่ายหรือเปล่านะฮะเกม ไปหลายเกมนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ไม่จ่ายนะฮะหลายเกมนะเกมใหม่ก็เล่นแล้วไม่จ่ายนะ มาลองกันกี้เกมไก่นะไม่ได้มาเล่นนานด้วยแหละนะ สวยฮะ เยี่ยมขอบใจเธอมากนะ ต้องงั้น เฮ้ยไหลนอกไหลดีว่ะท่านผู้ชม เอาดิ กำไรขอสัก 2-3 พันนี่ยังดีนะ วันหนึ่งนะฮะ วันนี้จะมาเล่นให้ดูว่าเกมวันนี้จะจ่ายหรือเปล่านะ เป็นบางวันนะฮะช่วงเวลาเล่นตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นนะฮะท่านผู้ชม ก็อยู่ในหน้าboda8เหมือนเดิมฮะ มาดูกันว่าช่วงเวลาเย็นนี้เกมจะจ่ายหรือเปล่า พอเล่นทั้งวันแล้วฮะ PG ไม่ค่อยจ่ายนะบางเกม80 รอบไม่ได้ก็เลิกนะท่านผู้ชม เมื่อกี้เรา ปั่นไปเท่าไหร่วะ30 รอบนะ อุ๊ยไก่ขาวฮะมา ไก่ขาวนี่ลองตัวแพงนะ สวย เอาว่ะ เอาเรื่องแล้วผู้ชม อุ้ยสวยงามฮะ เยี่ยม แต่ก็ยังขาดทุนอยู่ฮะ เอาดิครับ คือลือจัดนะโคตรเหนียวคิวแถว2ไม่ลงว่ะ ก็ไปหลายเกมนะสาวถ้ำก็ไม่แตกนะฮะแมวนี่ไม่ต้องพูดถึงนะผู้ชม แมวนี่ผมแนะนำอย่าซื้อนะฮะวันนี้ ไม่แตกนะฮะเล่นพยายามเล่นแล้วฮะ ผมเล่นเอาทุนเข้ามาน้อยนะบางทีก็ทุนละ1,000 2,000แต่ว่าก็ลองพยายามซื้อก็ไม่แตกนะผู้ชม อุ้ยไหล อ้าวคูณ5ไปฮะคูณ6 1,800อุ้ยคูณ7คูณ8ไป โอ้โหเอาว่ะ เอาดิวะ เอาเรื่องท่านผู้ชมแตกนอกฮะ 3,000 ถึงไหม โอ้โหเฮียมาว่ะ เอาละฮะกำไรท่านผู้ชมไปต่อ ไหลขึ้นมา 2,000 เอ้ย 3,800 นะฮะ โอ้โหไหลนอกเกมเอาเรื่องฮะวันนี้ ไก่ชนไก่งวง ไม่คือลือนะ อุ้ย ล้างจอไปดีครับ แตกไปดีฮะจังหวะนี้ไหลไปดี สวย หมายรางวัลก้อนโต888นะตอง8ข้าวโพดหรือเปล่าวะ <laughs> โอ้โหลั่นดีนะท่านผู้ชม เอาเรื่องฮะ กำไร 2,000 นะทะลุเป้าแล้วท่านผู้ชมตามเป้าหมาย อุ้ยไม่แล้วครับตัวแพง ไก่ขาวนะ เอาดิ เอาเรื่องฮะ โอ้โห ไปเกมแมวสาวถ้าไม่แตกนะซื้อปีสปินก็แล้วนะเบ็ดเองก็แล้วนะก็ไม่เข้านะฮะ มาแตกเกมอย่างนี้นะดูดิ ไหลนอกด้วยซ้ำอ่ะ เอาให้มันหมด80รอบนะท่านผู้ชม ได้ก็ได้ไม่ได้ก็เลิกแต่ตอนนี้คือเอากำไรมาปั้นต่อนะ สวยงามนะ เอาเรื่องครับ โอ้โห ก็อยากให้เล่นเกมไหนก็ขอกันมาได้นะผู้ชม ตีไก่ตีกันอีกครับ เอาดีครับ เพื่อ scatter ไม่ลงนะผู้ชม110รอบนะไม่ลงเลยแต่ว่าไหลนอก ก็เอาเรื่องไหลไปดีครับ รอบสุดท้ายท้ายสุด โอ้โห โอ้โห สวยครับผมท่านผู้ชม โอเคผมก็พอเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวอยากให้เล่นเกมไหนก็ขอกันมาได้ครับผมกำไรตอนนี้มาที่ 4,600 นะครับ มาครับเสร็จอีก10รอบเลยแล้วกัน ปัดเศษนะได้ก็ได้ไม่ได้ก็เลิกนะ <laughs> เผื่อมันฟุกนะครับผู้ชม แต่ scatter ไม่ยอมลงนะ โอ้โห ปัดเศษดีไหม มา ได้ก็ได้ไม่ได้ก็เลิก ได้ก็ได้ไม่ได้ก็เลิก โอเคท่านผู้ชมพอเลย ก็อยากให้เล่นเกมไหนก็ขอกันมาได้ครับผมวันหนึ่งก็แตก1,000 2,000ก็ยังดีนะท่านผู้ชมนะใครที่เล่นเว็บไหนก็ สนใจก็สมัครได้ลิงก์ได้เลยนะครับผมของ boda8 ที่ผมเล่นอยู่นะครับ ก็ลั่นไม่มากไม่น้อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมมันก็ลั่นอยู่แล้วครับ แนะนำไม่ต้องไปเล่นแมวครับแมววันนี้ไม่แตกนะแต่ว่าลองดูก็ได้ใครอยากเล่น โอเคก็ฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเคอยากให้เล่นเกมไหนก็ขอกันมาได้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ